มาครับผม มื้อนี้อยู่กับรถเสี่ยรันคือเก่านะครับ แต่ว่าโก๋แขกเป็นคนขับ เสี่ยรันบ่ค่อยสำบายนะครับผม ก็เลย <laughs> ให้โก๋แขกมาขับให้ โอ้ ดินนาดินทามครับผม ไถนาเจ้าของครับ นาดินทาม นาดินทาม แข็งเป็นแข็ง ไถก็บ่ค่อยเข้านะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าไถฆ่าหญ้าไว้ ฮอดยามน่ะมันสิเฮ็ดยาก แล่นเร็วบ่ได้ครับ มันแข็ง ฝนบ่ตกใส่ มันบ่เข้า หันแล่นเร็ว มึงขนาดแล่นค่อยๆ มึงสิไถสาดโลด ฮะ บ่ได้ไปไสครับมื้อนี้ มาไถนาเจ้าของ เจอนาดินทามโก๋แขกไปเป็นบ่น้อ แต่ว่าไถงามอยู่เด้ล่ะ งานถอยครับ ถอยอย่างเดียว มันกี่ไถสาดโลด โค้งหานตัวนี้สาดดินไกลคักขนาดนี้นี่ ไง โอ้ หันแล่นเร็วนี่บ่ว่าล่ะครับ มึงโลด มันแกน มันแน่น ไถหะ ไถห้ามไปโลดห้อง ห้องเจ้าของดอก เฮ็ดจั่งใดก็ได้ตั๊ว <laughs> ไป เดี๋ยวพามึงไอ้ การสาดดินของหาง หางห้านะครับ หางหกแปลงเป็นหางห้า เอาไว้สะไถไฮ่ บ่แม่นเอาไว้สะไถนาเด้ มึงเนี่ยหางครับ คนจะถืกขี้ดิน ฮะ
ว่าเหล็กข่อยไถเลิกกว่านี้
โอ้ย ไถเลิกหลายมันสิล้มยันมัน รถเกี่ยวมันสิล้ม
เขาอะไรมาเขา
เบิ่งความสาดดิน สาดดินดีขนาด เบิ่ง อุ้ย สาดดินนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ หางตัวนี้ โอ้ แกนโพด แกน แกน ไถบ่เข้าเลย เอา ได้ส่ำนี้ ไคก็ไคเหล็กอยู่ดอก ประมาณจัก ห่วย บ่ฮอด 10 เซนดอกนี่ ถอยอย่างเดียว เบิดมื้อ มื้อนี้ นามันเป็นนามณฑลนะครับ มันบ่แม่นพื้นผา คันพื้นผามันสิกลับลำได้อยู่ เบิ่งโลด ขี้ไถสาดบักไกลเองเนาะ โอ้ย โค้งหางตัวนี้ สุดยอดอีหลีครับ แต่ว่าไถก็ยังมันสิห้าม แต่ว่าบ่ห้ามเด้ เพราะว่าไถนาเฮาเน้นลูกหน้าครับ การไถนาเนี่ยเอาลูกหน้าลงหลายๆ บ่แม่นหลายหรอกวะ ให้มันกินส่ำกัน มันกินส่ำกันมันก็ไถง่ายนะครับ มันสิบ่เป็นคูนะ มันสิบ่ห้ามนี่ มันสิเสมอกันจังซี่ ไถดี ไถแบบนี้ครับ คันไถเป็นคูไผคูมัน โอ้ เขาเจ้าบ่จ้างเลย ปีละเทื่อ <laughs> แกนคักแกนแน่ นึกว่าฝนสิตกใส่ แต่มันซุ่มอยู่ครับ แต่ว่ามันแข็ง ซุ่มบ่คักกันนะ แต่ว่าถ้าซุ่มหลายก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดินทามนี่ ติดผานได้บัดนี้ โอ้ เพิ่นก็ไถได้งามของเพิ่นอยู่ โก๋แขกก็ได้ เป็นตาเขาเจ้าจ้างอยู่ตัวนี้เนาะ มึงอะลองสิไถตรงบ่ สองเพลา อ่ะ ส่ำนี้ก็ถือว่าได้การอยู่ดอกครับ ถือว่าบ่อายไผแล้ว อ่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พามาชมโก๋แขกไถนา เลี้ยวง่ายบ่บุ งานถอย วันนี้พาสุดหล่อมาออกกำลัง